น้องเวฟคู่รักต่างวัยประกาศหาเมียเพิ่ม หลังอยากมีทายาทเป็นโซ่ทองคล้องใจ เป็นอีกคู่รักที่หลายคนต่างให้ความสนใจสำหรับคู่รักต่างวัยที่กำลังโด่งดังในโลกออนไลน์ โดยทั้งคู่นั้นแจ้งเกิดจาก TikTok สำหรับน้องเวฟและพี่พร เนื่องจากมีอายุห่างกันมากถึง สี่สิบ ปี และก่อนหน้าทำเอาชาวเน็ตฮือฮา เมื่อน้องเวฟพี่พรคู่รักต่างวัย ประกาศข่าวดีมีทายาทลูกแฝดแล้ว โดยก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า รู้ว่าจะเป็นพ่อคนว่าดีใจแล้ว ยิ่งรู้ว่าจะมีลูกแฝดผมก็ตื่นเต้นไม่ไหวครับ และโพสต์อีกครั้งว่า อุ้มบุญ ล่าสุดน้องเวฟคู่รักต่างวัยนั้นก็ได้ประกาศหาเมียเพิ่ม หลังอยากมีทายาทสักคนเป็นโซ่ทองคล้องใจ โดยเขานั้นแชร์ภาพเด็กสุดน่ารัก และระบุข้อความว่า หาเมียเพิ่มอีกคนละ เริ่ม ก่อนที่จะโพสต์อีกครั้งว่า เคยอยากมีลูกมากจนทำให้พี่พรเสียใจ แต่ตอนนี้ไม่มีก็ไม่เป็นไรแล้วครับ การรักเดียวใจเดียวมันดีกว่าจริงๆ ซึ่งต้องบอกเลยว่าอ่านจากโพสต์ก็รู้แล้วว่าน้องเวฟนั้นรักแฟนสาวมากขนาดไหน